เดี๋ยวรอแม่เนี่ยนะคะพอดีแม่ดูดวงอยู่ทุกคนบอกเลยว่าแม่ดูดวงแม่นมาก
เขาเรียกเลข stable น้องมี stable stable แปลว่าอะไร ความคิดหนูมันเหมือนเข็ม พอหนูรู้อะไรเป็นครูรักพักจำที่ดีที่สุดใจหนูชอบอะไรที่สุดในการที่หนูเรียนมาอาจจะเรียนมาแล้วแบบหนูเป็นคนที่ไม่ได้ตรงสายที่หนูเรียนมาเลยที่หนูทำทุกวันนี้หนูเรียนมาไม่ตรงสายเลยค่ะ
อยาก ตอนนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ
ใจหนูอีกแบบนึงแล้วก็ไปอีกแบบนึง
ใจหนูตอนนี้อยากช่วยศาสนา ทุกคนคะตอนนี้พี่อุ๋มก็อยู่ที่วัดแขกคลอง4ค่ะ สาธุวันนี้นะคะพี่อุ๋มก็มาทำพิธีโฮมมัมนะคะให้แม่มะนะคะผู้ที่สร้างวัดแขกคลอง4นี้ขึ้นมาต้องบอกเลยนะคะว่าเรานะคะสายเทพหรือบูชาเทพนะคะ เทพพระศิวะนะคะพระพิฆเนศนะพระแม่ลักษมีพระแม่อุมาเทวีนะคะพระขันธุมารแล้วก็พระแม่สุรสตีหรือมหาเทพทุกพระองค์นะคะต้องมาที่วัดแขกคลอง4นะคะตอนนี้ต้องบอกว่าวัดแขกเนี่ยมีผู้ใจดีนะคะแล้วก็เดินทางมาเรื่อยๆเป็นวัดที่ทุกคนห้ามพลาดเลยนะคะท่านใดที่บูชามหาเทพอยู่มาขอพรได้เลยนะคะที่นี่ก็จะเป็นเทวสถานพระศรีนาคาทุรคาเทวีนะคะแห่งวัดแขกคลอง4เดี๋ยววันนี้พี่อุ๋มจะพาทุกท่านนะคะไปร่วมพิธีโฮมมัมเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าพิธีโฮมมัมนะคะเป็นพิธีป้อนอาหารเทพนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าศักดิ์สิทธิ์เพียงไหนนะคะทุกคนไปค่ะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปทำพิธีโฮมมัมกันเลยนะคะแต่เวลาทำพิธีโฮมมัมต้องห้ามใช้โทรศัพท์ห้ามเสียงดังนะทุกคนเดี๋ยวเข้าไปดูเลยนะคะว่าพิธีโฮมมัมศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนนะคะเดี๋ยวทำพิธีเสร็จนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูนะว่าพิธีโฮมมัมนะคะช่วยเรื่องอะไรได้บ้างนะคะเดี๋ยวรอแม่เนี่ยนะคะพอดีแม่ดูดวงอยู่ทุกคนบอกเลยว่าแม่ดูดวงแม่นมากเดี๋ยวให้แม่ดูดวงลูกศิษย์เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์แม่กันว่าพิธีโฮมมัมนะคะมาจากอะไรนะคะแล้วมาทำพิธีโฮมมัมแล้วจะได้อานิสงส์อะไรบ้างไปค่ะแต่ตอนนี้เราขอปังก่อนนะคะไปกันค่ะทุกคน ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็ทำพิธีโฮมมัมเป็นที่เรียบร้อยนะคะแต่เนื่องจากเป็นพิธี private นะคะอาจจะไม่มีภาพอะไรหลายๆภาพเนาะตอนนี้นะคะผมเปียกหมดเพราะว่าพี่อุ๋มก็ได้ผ่านการอาบน้ำมนต์นะคะแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่ารู้สึกมีความสุขค่ะก็ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะที่ทำพิธีโฮมมัมพิธีโฮมมัมศักดิ์สิทธิ์มากนะคะเป็นการ ช่วยให้เราค้าขายดีทำธุรกิจดีสุขภาพดีช่วยล้างอาถรรพ์สะเดาะเคราะห์ท่านใดที่ดวงตกนะคะหรือว่าช่วงปีชงนะมาทำได้เป็นพิธีทางพราหมณ์นะคะทางอินเดียเนาะเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านใดที่บูชาเทพนะคะเชื่อในพลังของเทพนะคะว่าเทพศักดิ์สิทธิ์ที่เขาบอกว่าอยากรวยเร็วๆต้องมาบูชาเทพอยากปังเร็วๆอยากมีเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านต้องบูชาเทพเพราะเทพสามารถประทานทรัพย์ให้ทุกท่านได้นะคะแต่ตอนนี้นะคะเดี๋ยวพี่อุ๋มจะไปสัมภาษณ์แม่มะนะคะคือเจ้าของเทวาลัยนะตอนนี้เราก็ทำพิธีโฮมมัมไปที่เรียบร้อยนะคะอาบน้ำมนต์ไปที่เรียบร้อยนะคะแล้วก็น้ำมนต์ที่เราอาบเนาะเราก็ต้องมีชุดมาเปลี่ยนนะทุกคนฝากไว้ก่อนเพราะว่าต้องมีชุดมาเปลี่ยนนะคะแล้วก็อาบน้ำมนต์เสร็จก็เอาชุดนะคะไปลอยแม่น้ำนะเพื่อลอยสะเดาะเคราะห์สิ่งที่ไม่ดีให้ออกจากชีวิตเราไปนะคะรับสิ่งดีมาทีนี้เราจะปังและรวยเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านไปเลยค่ะไปเดี๋ยวไปหาแม่มะกันนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพี่อุ๋มก็อยู่วัดแขกคลองสี่นะคะวันนี้พี่อุ๋มก็ได้เจอคุณแม่มะนะคะเป็นผู้สร้างนะคะเป็นผู้บุกเบิกเลยดีกว่าวัดแขกคลองสี่วันนี้พี่อุ๋มก็มาทำพิธีโฮมมัมนะคะคุณแม่
ค่ะ โฮมัมการโฮมัมการป้อนอาหารค่ะ
ทำ การป้อนอาหารเทพทำพิธีเรียบร้อยแล้วแต่ว่าก่อนที่เราจะถามว่าอานิสงส์ในการทำพิธีเนี่ยมีอะไรบ้างเรามาถามความเป็นมาเป็นไปของวัดแขกคลองสี่ก่อนดีกว่าว่าคุณแม่สร้างวัดแขกคลองสี่จากอะไรคะคุณแม่
คุณแม่เริ่มสร้างมาตั้งแต่มอเตอร์เวย์ยังไม่ขึ้นไม่มีมอเตอร์เวย์คุณแม่จะมาเป็นเจ้าแรกที่อยู่ในซอย17นี้เป็นเวลา29ปี
ค่ะ 29 ปี
29 ปีเต็มตอนนี้คือถามว่าทำไมถึงอยู่ตรงนี้ได้ตรงนี้เป็นจอมปลวกสมัยก่อนจอมปลวกเนี่ยมันจะเป็นจอมปลวกที่ใหญ่3 เมตรครึ่งแต่ณวันนี้น้ำท่วมปี54จะไม่เหลือเลยเหลือนิดเดียวแต่ตอนนี้กำลังเริ่มจะกลับมาอีกถามว่าทำไมทุกคนมาเมตตาท่านหรือทำไมมาไหว้เยอะมันเป็นความสิทธิปราศักดิ์สิทธิ์หรือศักดิ์สิทธิ์ที่ใครมาขอก็ได้เหมือนน้องอุ๋มอะมันต้องมีจิตอย่างหนึ่งที่ใจแล้วอยากจะเฮ้ยทำไมฉันรักวัดนี้ฉันอยากมาวัดนี้
3เมตร ค่ะ
มันเป็นดวงสัมผัสดวงสัมพันธ์
ค่ะ ค่ะ
วันนี้หนูก็เลยพาเพื่อนๆหรือทุกคนมาขอพรโดยการป้อนอาหารเทพคือโฮมัม
ค่ะ
โฮมัมเขาเรียกว่านวกราหะรหะ9องค์จะมี9หม้อ
ค่ะ ค่ะ
อาทิตย์เทวาจันทร์เทวาอังคารเทวาพุธเทวาพฤหัสเทวาศุกร์เทวาเสาร์เทวาการป้อนอาหารลงไปจะมีถั่วงานดำๆเห็นไหมคะต้องไหว้เกี่ยวกับเรื่องราหู
ค่ะ อืม
เพื่อมาขอ พรเปิดเนตรเปิดการเปิดดวงให้เราดีขึ้น
ค่ะ
เขาเรียกโฮมัมการป้อนอาหารเทพ9ข้อ9ข้อหมายถึงหนูขออะไรบ้างคะหนูขอมันเป็นความลับอยู่แล้ว
โฮมัม หนูขอก็แบบขอรวยก่อนเลยค่ะแม่
ขอรวยแน่นอนมนุษย์คนเราต้องขอเรื่องรวยเดินทางไปไหนไม่มีเงินนี่ลำบากมากค่ะ
ค่ะ ค่ะไม่มีตังค์นี่ลำบากจริง
ลำบากจริงๆค่ะต้องมีค่ะขอพรเทพต้องขอเงินขอความรักขอธุรกิจการงาน
ค่ะ
และก็เพื่อนๆที่มากันมันเป็นดวงสัมผัสดวงสัมพันธ์ที่
ค่ะน้องอุ๋ม
ลูกน้องอุ๋มเนี่ยก็จะได้เจอเขา
โอ้สาธุ
น้องอุ๋มก็จะได้บุญที่น้องอุ๋ม
ค่ะ
พาเข้ามาเนี่ยเขาไม่รู้อะไรกันเลยหนูพาเข้ามาเนี่ยถือฐานว่าสุดยอดมากนะ
ค่ะ
เมื่อกี้เพื่อนมานั่งร้องไห้กับแม่นะเพราะเขามีความสุขเขาได้คุยกับแม่แล้วก็มีความสุข
ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอมีความสุขบ้างได้ไหมคะเดี๋ยวให้แม่ช่วยดูดวงได้ข่าวว่าแม่ดูดวงแม่นมากทุกคนใครอยากดูดวงกับแม่ต้องจองคิวนะ
ได้มีความสุขแน่นอน คิวอะไร 20 คิว
คิวแน่นมากนะคะวันละ20 คิวนะคะ
คุยกันดูแค่บัตรประชาชนใบเดียวไม่ต้องพูดเยอะแม่ขอพูดคนเดียวและไม่ต้องถามเยอะพูดคนเดียวอีกเหมือนกันและขอบัตรใบเดียว
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะดูจากบัตรประชาชนค่ะคุณแม่
บัตรประชาชนใบเดียวนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะตอนนี้เห็นแล้วค่ะน้องมีบัตรประชาชนเนี่ยค่าด้านฐานหน้าเป็นเลข8ฐานหลังเป็นเลข4ก็คือ11เนี่ยเขาเรียกเลข stable น้องมี stable stable แปลว่าอะไรความคิดหนูมันเหมือนเข็มพอหนูรู้อะไรเป็นครูรักพักจำที่ดีที่สุดและคนที่มีเบอร์1หรือที่มีเลข8หรือเลข9เลข6เนี่ยเป็นเลขที่สุดยอดดวงที่กำลังจะตกกันเดี๋ยวก็ขึ้นได้ด้วยตัวเองสมองเหมือนเข็มเพราะอะไรหนูเป็นคนที่ครูรักพักจำเช่นหนูศรัทธาอะไรหรือทำอะไรหนูสามารถวิ่งไปได้เลยดวงชะตาของหนูเกิดวันอะไร
เกิดวันอังคารค่ะ
อังคาราเขาเรียกอังคารคืออังคารา
ค่ะ
อังคาราคือเทวดายืนพิงม้าพร้อมรบพร้อมที่กระโดดอันเนี้ยเป็นคนที่เร็วปีค่ะ
ปีชวดค่ะ
ปีชวดตกเทวดาผู้ชายธาตุน้ำใจหนูรักที่จะทำอะไรที่สุดเช่นธุรกิจหนูอยากทำอะไรที่สุดใจหนูชอบอะไรที่สุดในการที่หนูเรียนมาอาจจะเรียนมาแล้วแบบหนูเป็นคนที่ไม่ได้ตรงสายที่หนูเรียนมาเลยที่หนูทำทุกวันนี้หนูเรียนมาไม่ตรงสายเลยค่ะ
อยาก ตอนนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ
ใจหนูอีกแบบนึงแล้วก็ไปอีกแบบนึง
ใจหนูตอนนี้อยากช่วยศาสนา
ก็นี่ไงที่แม่บอกหนูเรียนมาหนูไปเรียนไปอีกแบบนึงแต่พอสมองหนูมันไปอีกแบบนึงหนูเป็นการช่วยศาสนาแม่บอกทีแรกแล้วเลข1 2ตัว stable ความคิดของหนูนี่มันเหมือนเข็มคิดไปก่อนเลยแล้วเร็วมากวันนี้คิดพรุ่งนี้หนูไปแล้วหนูไม่สนใจใครเลยนะนี่ความคิดของหนูหนูเดินได้ค่ะสมมุติว่าหนูอยากเป็นหมอดูเหมือนแม่หนูก็เป็นได้เพราะว่าหนูมีเลขฐานหนูน่ะ8มีฐาน12อยู่ในตัวเห็นไหมคะ6
ค่ะ ค่ะ
6เป็น12ฐาน18เป็นฐาน9อันนี้ stable ฐาน2อยู่ในตัวชวดเลข1อังคาราเลข3ฉะนั้นเลขพวกนี้มันจะนำให้หนูเดินทางด้วยตนเองช่วยเหลือตนเองแต่ดวงหนูเสียนิดนึงอังคาราเมื่อปีที่แล้วอะเงียบๆแต่ปีนี้ตั้งแต่เมษาเป็นต้นไปน้องอุ๋มอยากได้อะไรอยากทำอะไรบินเลยค่ะ
หนูอยากสร้างเทวาลัยค่ะแม่
เอาเลยค่ะแม่สนับสนุนแม่ช่วยนะ
เดี๋ยวหนูต้องมาปรึกษาแม่หนูจะสร้างเทวาลัยตามความฝัน
แม่ช่วยนะยังไม่มี คนนี้ก็ได้แม่เปิดก่อนนี่แม่เป็นพยานนะนี่ถ้าหนูยังไม่มีนวกระหะนวกระหะคือคนนี้นวกระหะสร้างเทวไลท์ไม่มีนวกระหะไม่ได้ไปไม่รอดนี่ค่ะแม่ทำบุญร่วมเลย9องค์ 9 องค์นี่ใช้เงินน่าจะประมาณ 4-5 แสนแม่ช่วยค่ะถ้าหนูสร้างจริงนะคะอันนี้ออกไม้ด้วยนะคะช่วยค่ะนะคะอันนี้การที่คือคนที่เขา
สาธุ
มีที่อยากทำที่ไหนคะ
ตอนนี้หนูหาที่ตามความฝันให้อยู่ใกล้ๆน้ำ
ดีค่ะนครนายกปราจีนอยุธยาเส้นนี้ขึ้นไปดีค่ะเพราะมนุษย์คนเราคนไทยในสยามเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบการกราบไหว้แล้วก็มูมูที่สุดแล้วแม่ดูตามดวงชะตาคนปีชวดทำได้เลยค่ะและอังคาราอังคารนี่ดีที่สุดเพราะว่าหนูเป็นลูกมหาดุรคาเดวีเป็นพระอังคารเป็นเจ้ามหาดุรคาเดวีหนูต้องศรัทธามหาดุรคาเดวีองค์นี้มากๆค่ะที่หนูขึ้นไปไหว้ข้างบนบนโดมแม่นี่แหละมหาดุรคาเดวีมหาดุรคาเดวีเป็นหญิงข้างๆหญิงข้างหนึ่งชายนะคะเนี่ยค่ะ
ใกล้น้ำ ค่ะ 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 อืมสาธุค่ะ
หนูพยายามสร้างให้คนไหว้แล้วก็พระพิฆเนศหนูทำไปเลยนะคะแล้วก็พระศิวะหนูอยากทำทำไปเลยแต่วันนักอรหังเนี่ยแม่จองให้เลยค่ะทำไปเลยค่ะนี่ค่ะ หนูทำไปเลยอันนี้คือใครสุดยอดของมหาเทพนะคะอันนี้คุยยาวเลยนะแต่นี่กลายเป็นว่าดวงชะตาของหนูตอนนี้แม่ทำนายเลยปีชวดอันดับหนึ่งมาชนกับเลขนี้แล้วค่ะบัตรประชาชนบัตรประชาชนน้องมี1
ค่ะ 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 ค่ะ
2ตัวปีชวดก็เป็นเลขหนึ่งหนูอยากได้อะไรหนูทำด่วนเลยเพราะฐาน18คือเลข9หนูสามารถเดินหน้าได้โดยพึ่งตัวเองได้ไม่ต้องพึ่งใครแต่คำพูดของหนูเนี่ยมันชี้ชัดแล้วว่าดาวอังคารเนี่ยจะช่วยให้หนูการเจรจากับเพื่อนฝูงการเจรจาแนะนำใครสำเร็จ
สำเร็จทุกอย่างใช่ไหมคะ
แต่ปีที่ผ่านมาไม่สำเร็จนะปีที่แล้วหนูปวดหัว
ปวดหัวค่ะ
ปีแล้วไม่ดีเลยแต่ปีนี้แม่บอกเลยว่าน้องอุ๋มอยากเอาอะไรคะ ได้แล้ว
ได้หมด
หนูได้แล้วหนูอยากได้อะไรอะเรื่องที่
อยากได้ที่ตอนนี้ดูที่
แค่อาปากก็ได้แล้ว
ค่ะกำลังหาที่อยู่
หนูได้แล้วค่ะพร้อมเลยนะคะ
ค่ะ
หนูพร้อมแล้วลูกหนูพร้อมที่อยากจะได้แล้วเพราะเลข9มันนำมาเรียบร้อยแล้วค่ะดึงลงมาค่ะฐาน8ฐาน6หนูใช้ตัวนี้ปลด ATM ด่วนปลดให้แม่เลยแล้วหนูจะได้ที่เร็วที่สุดนะคะหนูใช้เลขแค่นี้เองค่ะฐานของหนูก็คือ
ค่ะ ค่ะ
สุริยันจันทราสุริยันจันทราคือเลข0ฐาน8ตัวนี้หนูดึงมาแล้วนะคะ
ค่ะ
เนี่ยหนูดึงลงมาแล้วนะคะก็คือดึง 1ฐานซ้อน9ตอนนี้หนูดึงเลขนี้มา
ค่ะ
ATM เก่าที่หนูใช้อยู่ทิ้งไปเลยค่ะ
ค่ะ
มันไม่ได้ช่วยอะไรลูกเลยแต่วันนี้ตัวนี้เป็นตัวช่วยแล้วโปรไฟล์ตัวนี้หนูกดเลยค่ะ โปรไฟล์คืออะไรนี่ค่ะอันนี้มันหน้าหนูใช่ไหม
ค่ะ
หนูก็ต่อได้ชื่อเลยต่อหน้าหนูเลยเฟซอ่ะหนูก็ใช้ไปเลย แต่ ID card ID card ก็คือแอปคือการกดเงินถูกไหม
ค่ะ
กด ATM หนูกดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะ00คือสุริยันจันทราเลข9หนูมีดึงลงมาเลข9กับฐาน6มันตัวเดียวกันลูกไม่ต้องใช้ตัวนี้ตัวเดียวกัน
ค่ะ
ฐาน6ไม่ต้องใช้แต่นี่คำว่าลอตโต้ดูแบบไวไปไวนะคะลอตโต้ลอตโต้คืออะไรลอตเตอรี่
ค่ะ ค่ะ ลอตเตอรี่
อันนี้คือเป็นการบังคับว่าบางคนไม่ได้เล่นอย่างแม่อย่างเงี้ยเล่นใต้ดินไม่เป็นแม่ซื้อลอตเตอรี่เยอะแม่ซื้อ89แล้วแม่จะซื้อ 59แล้ว
อู้เลข ค่ะ
86ละ
อู้เลขเราเลย
นะมันเป็นเลขของหนูหมดเลยค่ะ
เลขเราเลย
เนี่ยค่ะ
ค่ะ
หนูอยู่ในนี้เลยนะคะ
โอ้ค่ะ
แล้วก็ 15 19 18 80หนูซื้อแค่นี้ค่ะพอค่ะหวยทั้งปีหนูซื้อตัวไม่ออกหรอกมันจะออกตัวนี้ ดูค่ะ
ค่ะออกจริงเลขหนูทั้งนั้นเลยแม่ <chuckles> หนูซื้อตลอดเลย
เลขห นูต้องเจอเลขพวกนี้
ค่ะ
งั้นแม่จะรู้ได้ไงว่าหนูมีเลขที่หนูรักพวกนี้มันมาอยู่ในนี้หมดเลยฐาน6ก็เป็นฐาน9เนี่ยค่ะลูก
โอ้ จริงแม่เลขนี้คือเป็นเลขประจำตัวหนูเลย
เลขหนูทั้งหมดเพราะว่ามันต้องดูด้วยแหละค่ะพี่เป็นหมอดูหมอดูที่แน่จริงแม่นจริงมันควรจะต้องพูดอยู่คนเดียวไม่ใช่ซักนั่นแสดงว่าเฮ้ยไม่ใช่หมอดูละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้แม่ท้าเลยแต่ขอบัตรประชาชนไปเดียวมาแล้วค่ะลูกนี่ค่ะหนูกำลังจะได้โชคจากเขานะคะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะมาแล้วค่ะลูกและไอ้ตรงนี้สามารถให้คนเห็นมากไม่ได้เลยนะคะนี่ค่ะ
โอ้ค่ะ
หนูไม่พ้นแต่ตัวนี้เลยเนี่ย
ไม่เคยพ้นเลยนะแม่เนาะ
ได้หมดเลย เนี่ยหนูได้จากนี้
โอ้ย
หนูซื้อหวยแค่นี้พอลอตเตอรี่อยากซื้อแล้วเถิดเทิงเดี๋ยวจะได้เงินไปสร้างวัด
สาธุค่ะแม่
จากนี้ไปตอนนี้ไปหนูรวมอายุเท่าไหร่คะรวม
มันเดือนปีนี้ก็จะ40แล้วค่ะ39ย่าง 40เกิด 27
แม่ตี 40นะคะแม่ตี40นะแม่นับเลยว่าจากบัตรประชาชนหนูเนี่ย13หลอบนี่หนูต้องเจออะไรเพราะอังคารามันเป็นธงชัยหนูดูสิคะวันเกิดหนูเข้ามาธงชัยเรียบร้อยแล้วหนูจะมาอะไรล่ะพอเมษาปุ๊บหนูรับทรัพย์ใหญ่ๆก้อนๆแล้วที่ดินสำเร็จ
ค่ะ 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 โอ้สาธุขอให้หนูถูกรางวัลใหญ่ๆ
ต้องมาบอกแม่เป็นคนแรกต้องบอกแม่เป็นคนแรกนะเพราะแม่จะให้นะว่ากระหะแล้ว
ค่ะเดี๋ยว ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 21 22 3 4 5 6 7 8 9 30 11 2 3 4 5 6 7 8 3 9 40ครูค่ะอันนี้คือครูกำลังช่วยหนูปีนี้พอ40เต็มพอ41ระวังระวังห้ามค้ำประกันแผ่นนี้เก็บไว้เลยนะคะ
ค่ะ
ห้ามค้ำประกันนะอันนี้นะหมายเลข 9มา9มันชนมา
ค่ะ ค่ะ
9ชนไม่ใช่ไม่ได้ดีแต่ห้ามเพราะเทวดาก็ให้เราห้ามไปค้ำใครเลข8ฐานเลข8ก็วิ่งมาเหมือนกันเดินดงอันนี้คือช่วงอายุประมาณ42เดินทางเยอะ
เดินทางเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดินทางเยอะมากๆเลยแหละต่อมาฐานการเงินเข้าอายุหนู43รวยโคตร
รวยโคตรใช่ไหมอู้สาธุจะรวยเป็นสักกี่ร้อยเนี่ย <chuckles>
เนี่ยค่ะ เอาเท่าไหร่อะคะอยู่ที่หนูปรารถนาค่ะ
อยากได้เยอะเพราะว่าเอาไว้สร้างบารมีช่วยวัด
แล้วพอขึ้นไปหนูจะมีคนเข้ามาช่วย
ค่ะ
จะมีคนเข้ามาช่วยหนู
ตอนนี้อยากได้ อัศวินม้าขาวมาเป็นพิธีกรร่วมมาแม่ <chuckles>
มี มันมีอยู่แล้วค่ะเพราะอะไร
ค่ะหนูต้องไปช่วยวัดหลายๆที่
ตอนใช่ค่ะตอนนี้หนูโดนครูเข้าแล้วค่ะครูเขาเข้ามาช่วยหนูนะคะลูก
ค่ะ
เลข1ยิงมาเนี่ยตัวนี้เลยค่ะเลข10เนี่ยฮะ
ค่ะ
10มันเข้ามาช่วยเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
หนูกำลังจะมีคนเข้ามาช่วยและให้แบบมหาศาลและก็หนูทำได้เลยค่ะ
ค่ะ
แต่แม่ขอแม่หนึ่งเรื่องทุกวันอังคารไม่กินเนื้อสัตว์
ค่ะตอนนี้หนูก็กันมังสวิรัติเดือนหนึ่งตอนนี้ค่ะออกวันที่1
ทานมังสวิรัติ อันเนี้ย เนี่ยหนูต้องทุกวันอังคารตลอดชีวิตหนูต้องให้เขา
ค่ะ
นะคะแล้วพระพิฆเนศอันดับหนึ่งเขาจะช่วยหนูดาวธาตุน้ำ
ค่ะเพราะหนูไหว้ครูวันที่28นี้จะเชิญแม่ไปอยู่ค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวแม่ไปจุดเทียนชัยให้นะคะ
ค่ะ
จะให้แม่อะไรช่วยอะไรบอกมาเนาะผลไม้อะไรบอกนะจ้ะแต่ส่วน
ได้ค่ะ
การที่จะหนูจะสร้างเทวาลัยทำเทวาลัยอย่าไปพูดถึงเรื่องวัดเทวาลัยมันจะดีสำหรับหนูมากเพราะฐานหนูทำได้เพราะหนูเกิดเป็นพิฆเนศฐานจะช่วยหนูได้กับการเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้
ค่ะ
แล้วจะมีชื่อเสียงต่อไปค่ะ
ค่ะ
มันนี่มันเป็น timing คือน้องมาก็ไม่เคยเจอแม่อยู่แล้วเนาะ
ค่ะไม่เจอ
ก็วันนี้มันอาจจะ timing เวลาดีแล้วถึงพบแม่ได้เพราะแม่ต้องจองอะค่ะต้องจองคิวเนาะแต่วันนี้แม่ให้หนูเปลี่ยนตัวนี้ก่อน
ค่ะ ค่ะ โอ้สาธุ
การเงิน
อันนี้หนูขอได้ให้แม่ให้หนูใช่ไหม
ATM เอาไปเลยค่ะอันนี้แม่ให้ไป
ค่ะ
การเงินอันนี้
ให้เป็นรหัสอะไรนะแม่
รหัสการเงินรหัสโปรไฟล์หรือเฟซใส่เป็นรูปหน้าหนูต่อเลยอีตรงนี้
ค่ะแล้วก็ 15
001589 หนูกดการเงินก่อนหนูกดตัวนี้ได้เงินจะเข้าหนูมหาศาล
ค่ะ อ๋อ 01589 รหัสเนาะ
และจะเร็วที่สุด เพราะดวงหนูเลข6เยอะมากหนูไม่ต้องกลัวเนี่ย9 6 8มันยิงมาหาหนูแล้วแล้วข้างหลังเลข1ไม่ต้องกลัวว่าเรื่องการมาทางเกี่ยวกับมูหนูจะดีที่สุดแล้วหนูก็จะดังด้วย
ตอนนี้หนูก็ช่วยศาสนาอยู่ตอนนี้ค่ะช่วยบูรณะวัด10-20
ทำเลย
ที่แล้วค่ะ
ทำไปเลยค่ะนั่นแหละหนูก็จะได้ตามนั้นเหมือนแทนบุญคุณเช่นครูบาอาจารย์ข้างในเราอ่ะพระอังคลาเขาจะช่วยหนูนะคะจะช่วยให้หนูเดินหน้าได้เพราะอังคลาเมื่อปีที่แล้วหนูปลดเสียงเพียง9ตอนนี้อังคลาเป็นธงชัยหนูรีบฟ้าเลยรีบฟ้ารีบเข้านะหนูจะได้
ค่ะ ค่ะ
จากเมษานี้ ยิ่งมีการเดินทางไกลๆยิ่งดีตอนนี้ช่วงนี้ ดีมาก
มีคนทักหนูหลังเมษาแม่นี่เป็นคนที่3แล้วค่ะ
คือแน่นอนถ้าหลับตาพูดเลยว่าหลังเมษาสุดยอดในการที่ได้รับทรัพย์พรรคพวกเพื่อนฝูงต่างๆที่หนูแนะนำไปทุกอย่างข้างหลังก็เจอเลข9อีกนี่ไงฮะฐานหนู25ราศีกรกฎ
ค่ะ ค่ะ
2527ก็ฐาน9แล้ว
แต่หนูเกิด16 นะแม่ถ้าเกิดจริงๆเกิด 16
ฐาน 7 ไม่เป็นไรมันเป็นฐานมันเป็น9กับ6ตัวเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นกรกฎอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าที่แม่ดูเนี่ยแม่จะดูฐานของตัวเลขข้างบน13 หลัก
อ๋อข้างบนมากกว่า
ใช่ค่ะ หนูก็สำเร็จแล้วเก็บใบนี้ไว้เลย
โอ้สาธุค่ะแม่ขอบคุณนะคะโอ้ยทุกคน
<laughs>
เชื่อมากแม่แม่นมากเลยนี่เชื่อไหมเลขที่แม่จดให้เป็นเลขของเราทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะเลขประจำตัวเราที่เราถูกโชคกันแบบนับครั้งไม่ถ้วน
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวจากนี้ไปวันที่1ก็จะรับทรัพย์เยอะมากเลยเริ่มรับแล้วค่ะการันตีด้วย
โอ้
รับตาพูด
ยสาธุเพราะหนูขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกโชคอีก20
ครับ
งวดเพื่อไปบูรณะวิหารพระพุทธเจ้าเปิดโลกวัดพุทธอุดม
ไปเลยค่ะหนูถูกค่ะหนูได้
ถูกบูรณะสวรรค์นรกล่าสุดเพิ่งมาสร้างท้าวเวสเสร็จค่ะแม่
เยอะ นั่นแหละ เลขของหนูทั้งหมดเลยค่ะอยู่ในบัตรประชาชนใบนี้ทั้งใบคนอย่างหนูแรกๆหนูลำบากมากแต่ตอนนี้หนูจะเป็นคนที่มี
โอ้
power แล้วเพราะว่าอังคาราวันอังคารเป็นผู้เปิดหนูเองไม่ใช่ใครเปิดนะคะจะถูกเปิดแล้วเปิดในการช่วยคนหรือช่วยทางด้านวัดวาอารามหรือมาทางสายมูมันจะสำเร็จเขาช่วยหนูอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ สาธุแม่ขอบพระคุณมาก
ให้สำเร็จได้นะคะ
สำเร็จแน่นอนทุกคนทุกอย่างต้องสำเร็จดังใจหวัง
สำเร็จนะคะ ฝากพวกแอดมินหนูทุกคนด้วยก็ขอให้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันในการสร้างพระสร้างวัดไม่ใช่ง่ายมันที่บุญบารมีจริงๆนะคะ
อันนี้ก็เป็นความเหลือเชื่อนะต้องบอกว่าแม่ดูดวงแม่นมากทุกคนและวันนี้นะคะพี่อุ๋มอยากจะบอกบุญนะคะ FC บุญสัมพันธ์ทุกท่านนะคะท่านใดนะคะสายมูอยู่แล้วแล้วก็บูชาเทพอยู่แล้วแนะนำนะคะให้มาวัดแขก
หนังสือเล่มนี้น้องอุ๋มก็ต้องรู้ด้วยหนังสือเล่มนี้น้องอุ๋มจะมีบอกเลยว่าน้องอุ๋มจะดีได้ยังไงพระเจ้าองค์ไหนที่ช่วยหนูอยู่
คลองสี่ ค่ะ อ๋อค่ะ
และที่หนูสร้างไปที่แม่บอก9องค์แม่จะสร้างและถวายให้หนูไปใช้
โอ้สาธุค่ะแม่
เป็นเงินไม่เกิน500,000แม่ถวายเลยนะคะ
สาธุค่ะโอ้สาธุค่ะมีผู้ใหญ่คำสู้อุปถัมภ์แล้วค่ะสิ่งนี้ที่อุ่มขอตลอดแม่คะแต่ว่าต้องมาปรึกษาแม่แล้วเพราะว่าตอนนี้อุ่มกำลังจะไปเรียน
เนี่ยค่ะ เรื่องพราหมณ์อะไรอ่ะเดี๋ยวก็ต้องให้พวก FC ช่วยกันแต่องค์ที่จะสร้างอ่ะเดี๋ยวแม่จะสั่งจากอินเดียเข้ามาเลยนะคะเป็นหินดำทั้งหมดนะคะ
ค่ะ โอ้สาธุค่ะแม่ ได้ค่ะก็ยังไงก็ฝาก FC นะคะท่านใดอยากมา นะคะกับไหว้บูชาวัดแขกคลองสี่นะต้องบอกว่าวันนี้เป็นดวงด้วยทุกคนเพราะว่าพี่อุ๋มได้เจอแม่ปกติแม่มานี่พี่อุ๋มไม่ได้เจอนะ
พี่อุ๋มได้เจอ ไม่เจอค่ะต้องมีคิว
พี่อุ๋มเคยเจอแม่เมื่อ10 ปีที่แล้วที่เคยเล่าให้ฟังว่ามาบูชาพระพิฆเนศเนี่ย10
นานมาก
กว่าปีเพิ่งได้มาเจออีกครั้งหนึ่งนะคะ
นานมาก คนเรา timing ค่ะลูก timing ดีก็จะเจอกันอีก
ค่ะ จริงๆค่ะ อย่างนี้นะคะอ่ะตอนนี้นะคะก็เรามานะคะพึ่งใบบุญวัดแขกแล้วเพื่อเสริมบารมีเสริมโชคเสริมลาภทำพิธีโฮมมัมนะคะ วันนี้นะคะ FC พี่อุ๋มนะอยากร่วมทำบุญนะคะ ใครสายเทพอยู่แล้ว สามารถร่วมทำบุญได้เลยนะคะ พี่อุ๋มให้ช่องทางร่วมทำบุญสำหรับวัดแขกคลองสี่นะคะ
ปัก
เดี๋ยวหนูขออนุญาตขอช่องทางการทำบุญนะคะ
สาธุค่ะ ค่ะค่ะ
ท่านใดจะร่วมทำบุญกับวัดแขกคลองสี่สามารถร่วมทำบุญได้เลยนะคะ พี่อุ๋มให้ข้อมูลไว้แล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่ายังไงสิ่งสำคัญที่สุดการบูชาเทพใครอยากรวยเร็วๆต้องบูชาเทพ มหาเทพจะ
ถ้ามูให้สุดค่ะลูกอุ๋มมูก็มูให้สุดค่ะ
ใช่ มูต้องมูให้สุดเชื่อแม่ค่ะแม่ขอจับมือหน่อย
ให้สุดอย่ามู <laughs> แม่มูไม่สุดบางคนเช่าองค์ไปแม่เห็นไปทิ้งใต้ต้นไม้เยอะมากบางทีแม่ก็ต้องเก็บแล้วไปลอยน้ำเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์คนเราอะถ้ามูสุดอะมันต้องได้อยู่แล้วอะไรยังไงก็ได้เขาเรียกว่า
เออ ค่ะ ต้องได้
timing
เห็นไหม
ดีได้แน่นอนเหมือนพี่อุ๋มมาเจอแม่ต้อง timing
นี่ <laughs> จริงๆค่ะ
อย่างหนังสือเล่มนี้เหมือนกันถ้าใครสนใจอะปักหมุดไปทางพี่อุ๋มก็ได้ปักหมุดไปเลยแล้วก็ทางวัดก็จะส่งไปเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่งไปนะ
เดี๋ยวพี่อุ๋มปักหมุดให้นะคะ
อันนี้จะแบบสวดแล้วรวยค่ะเขาเรียกว่าพลิกดวงชะตาด้วยตนเอง
เออ
รวยด้วยตนเองเหนือดวงด้วยตนเองทั้งหมดนะคะในนี้มีอะไรมีข่าวดีทั้งหมดในเล่มนี้ค่ะจัดไปนะคะ
ค่ะ อ่ะ พี่อุ๋มซื้อไปอ่านแล้วพี่อุ๋มชอบแม่มากประวัติการสร้างวัดแขกพี่อุ๋มรู้สึกมันเหมือนอุ๋มเลยแม่
ประวัติการสร้างด้วย
ความฝันของแม่เหมือนที่ความฝันที่หนูได้รับเมื่อวันที่ 30เลยหนูอ่านแล้ว
อ่านแล้วเนาะ อ่านประวัติแม่แล้วทุกคน
ใช่ค่ะ
คุณแม่สร้างคุณพ่อเสียไปแล้วก็ต้องมาดีดช่วยตัวเองหมดเลยลำบากมากในการสร้าง
ค่ะ หนูอ่ะ ใช่ค่ะ ก็เป็นความเหลือเชื่อนะที่เราจะได้เจอ
และเป็นคนที่ไม่ได้เรี่ยไรใครในการสร้างใช้ตัวเองหมดทำ
สาธุค่ะ นี่คือ
นั่งดูดวงก็เป็นเงินเอาเงินมาสร้างหมดเลย
สาธุค่ะ อันนี้ก็เป็นความเหลือเชื่ออีกแล้วนะคะ ที่พี่อุ๋มได้เจอแม่ ไม่เคยเจอกันเลยนะคะ10 ปีเพิ่งได้เจอเนี่ยค่ะ
ไม่เจอแล้วค่ะเพราะว่าเขานานมากตอนนั้นฝั่งนู้น
ค่ะ ใช่หนูอยู่ฝั่งนู้นตั้งแต่
ตอนนี้ที่เขามีปัญหาฟ้องกันอยู่เราก็ต้องถอยออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะซื้อต่อเลยค่ะ
ได้ค่ะ อย่างนั้นก็ฝาก FC พี่อุ๋มนะคะ ร่วมทำบุญกับวัดแขกคลองสี่นะ พี่อุ๋มให้ข้อมูลมาแล้วนะคะ ต้องบอกว่าท่านใดอยากรวยเร็วๆนะคะ ต้องมาบูชาเทพ ท่านใดบูชาอยู่แล้วต้องมูให้สุดอย่างที่แม่บอก
มูให้สุดมูไม่สุดอย่ามูค่ะ
นะคะ มู
มูให้สุด
ไม่สุดอย่ามู อันนี้คือสำคัญมากอย่าไปพูดมาก
ต้องมูให้สุด <laughs> ต้องมูให้สุดลูกๆนะคะ
นะคะ เหลือเชื่อมากนะคะยังไงก็ขอบคุณแม่มากๆนะคะ
ใครดูแล้วก็คุณแม่ฝากงานน้องอุ๋มนิดนึงวันที่ 17-18 เดือนหน้าจะมีพิธีอภิเษกมหาดุรกาเดวีก็เชิญน้องอุ๋มด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ขอบคุณนะคะแม่ เดี๋ยวหนูมา
มา ทำพิธีใหญ่มันจะถ่ายภาพสวยๆไปเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวถ่ายภาพสวยๆเดี๋ยวเราขออนุญาตมา
เจอกันวันที่ 17-18 ใช่ค่ะมาเลยค่ะ
ทำรายการได้ใช่ไหมคะแม่
17-18 เจอกันฝากน้องอุ๋มด้วย
นะคะ ยังไงก็ขอบคุณแม่มากนะคะที่อนุญาต
เชิญ FC เลยนะคะเชิญ FC นะคะ
ให้หนูได้สัมภาษณ์
แต่ก่อนอื่นน้องอุ๋มจะรวยในวันที่1แล้ว
อุ้ยเธอ
รวยแล้วแม่ขออะไรน้องอุ๋มอย่างหนึ่งขอค่าครู
จะรวย ค่ะ ค่ะ
นมขวดหนึ่ง
ได้ค่ะ
ขวดละ100นะคะอย่าลืมเตือนพี่อุ๋มนะ
ค่ะค่าครูตรงนี้เลยใช่ไหมแม่ หรือว่าไหน
ค่าครู100นมซื้อมาให้แม่สิคะหนูต้องซื้อมาให้แม่
ต้องซื้อมา อ่ะ หนูขับรถ
วันที่ 1วันที่2รีบไปให้แม่เลยขวดหนึ่ง
อ๋อ วันที่1ที่2ให้แม่เลยนะถ้าหนูถูก
แม่ต้องอาบให้เจ้าแม่ทุกวัน <laughs> ทุกวันใช้
ได้
โดมละ1 ขวดแต่แม่เอาน้องอุ่มขวดเดียวเพราะมีคนซื้อทุกวัน
อ๋อขวดใหญ่เลยใช่ไหมแม่
ขวดละ100 ลิตรนึงอ่ะ
อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวซื้อมาให้แม่นะเราจะปังวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งโอเคค่ะแม่
ตะปังที่หนึ่ง ก็วันที่หนึ่งเราค่อยมาเพราะว่านี่เดี๋ยวจะถึงแล้วเดี๋ยวไม่มีเวลาน้องอุ๋มต้องไปหลายที่ใช่
อีกไม่กี่วัน ได้ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแม่ขอบพระคุณอีกครั้งค่ะนะคะ
ค่ะประสบความสำเร็จนะคะวันนี้ป้อนการโฮมัมแปลว่าป้อนอาหารเทพอาหารเทพเพราะทุกคนมีดวงชะตาเขาเรียกนะว่าการอาหารทุกคนมีดวงชะตาเราต้องเข้ามาป้อนอาหารให้ท่านกินให้อิ่มนะคะถ้าเราไม่ทำเลยเราอิ่มแต่ท่านไม่อิ่มช่วยเราไม่ได้ค่ะไม่มีแรงวันนี้ทุกคนที่มามีแรงแล้วนะคะโดยแล้วน้ำเอาไปไหนน้องอุ๋มน้ำอยู่ไหน
ค่ะ น้ำ
น้ำที่อภิเษกอยู่ไหนที่ 9 หม้ออยู่ไหนคะ
อาบ ก็อยู่ในตัวแล้วค่ะอาบหมดแล้วค่ะ
ทุกคนอาบแล้วเหรออ๋อทำไมเร็ว
อาบแล้วค่ะ อาบเรียบร้อยแล้วค่ะแม่อาบเรียบร้อยแล้วค่ะ
อาบแล้วเหรอ โอเคเห็นไหมทุกคนได้อาบน้ำ9 หม้อด้วยเห็นไหมมหาศาลมากนะสุดยอดเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปพบกันบ้านใครพี่
สุดยอดนะคะความ พี่เอค่ะเดี๋ยวของบ้านหนูอีกค่ะวันที่ 28
แอ้ น้องเอ น้องเอน้องเอ
ได้ค่ะโอเค
บ้านน้องเอ
นะคะงั้นขอบคุณทุกท่านนะคะที่ดู EP นี้
เดี๋ยวเพื่อนๆกันก็ไปพบกันบ้านน้องเอนะคุณแม่จะเข้าให้รับปากเลยค่ะ
ได้ค่ะอย่าไปบ้านพี่เอขอบคุณแม่นะคะ
เดี๋ยวมีโอกาสก็แม่ก็อยากจะได้คุยต่ออีกนิดนึงขอเวลาแม่20 นาทีเพราะคนสุดท้ายแล้ว
ได้ค่ะโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
แม่ดูดวงอีกคนเดียวคิวเดียว
ค่ะไป
ค่ะ
ทุกคนค่ะตอนนี้พี่อุ๋มก็ทำพิธีโฮมมัมไปที่เรียบร้อยแล้วก็ให้คุณแม่มะนะคะดูดวงให้ต้องบอกว่าแม่นมากทุกคนเลขที่แม่ทักก็เป็นเลขประจำตัวเลยอยู่แล้วนะก็เหลือเชื่อมากเลยนะคะว่าอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะเพราะว่าพี่อุ๋มก็ไม่ได้เจอแม่มะมาเป็น10 ปีนะครั้งแรกที่ได้เจอกันนะคะก็เขาเรียกว่าบุญสัมพันธ์เนาะที่เราจะได้มาปรึกษาแม่นะคะยังไงก็ฝาก EP นี้ไว้ด้วยนะคะ ทุกคนท่านใดนะอยากมูต้องมูให้สุขเหมือนที่แม่บอกนะคะแวะเวียนนะคะมากราบไหว้บูชาที่วัดแขกคลองสี่ได้บอกเลยว่าปังมากท่านใดมาแล้วรวยแน่นอนนะคะที่เขาบอกว่าอยากรวยเร็วต้องขอมหาเทพเพราะเทพสามารถประทานทรัพย์ประทานความสำเร็จประทานโชคลาภให้ทุกท่านได้ค่ะพี่อุ๋มก็ขอฝาก EP นี้ไว้ด้วยนะคะท่านใดชอบ EP นี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะต้องบอกเลยนะว่าเป็น EP สำคัญวาระสำคัญที่เป็น EP Special นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะว่า EP ต่อไปเราจะไปที่ไหนดีนะคะฝากพี่อุ๋มปรรณพัชร์ไว้ด้วยนะคะไขความลับชะตาลิขิตค่ะทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เลยนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดมะขามจังหวัดปทุมธานีนะคะเพื่อมาเขาเรียกว่ามารอยนะคะรอยชุดที่เราใส่ตอนอาบน้ำมนต์ตอนหลังจากเราทำพิธีโฮมมัมเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเขาบอกว่าถ้าเราทำพิธีโฮมมัมแล้วเราต้องอาบน้ำมนต์อาบน้ำมนต์เสร็จคือสะเดาะเคราะห์นะคะขับไล่สิ่งไม่ดีออกจากตัวเราอะไรที่เราใส่ติดตัวไว้ตอนอาบน้ำมนต์เราต้องลอยทิ้งแม่น้ำให้ลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยนะคะให้ออกไปกับสายน้ำอย่าได้กลับมาหาเราอีกนะทุกคนวันนี้พี่อุ๋มกับพี่ๆนะคะที่มาทำพิธีโฮมมัมก็ได้จะทำพิธีที่จะลอยนะคะแต่เขาว่าถ้าจะลอยนะคะต้องโยนหันหลังโยนนะคะแล้วก็เดินออกไปห้ามหันหลังกลับมาดูนะคะวันนี้พี่อุ๋มก็จะมาลอยชุดทุกคนปะขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะคะลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยนะคะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามารับปีมะโรงใหญ่นะคะทุกคน นับ 1 2 3นะพี่เนาะ1 2 3